วิธีนึ่งหอยแมลงภู่ให้เนื้อ อ้วนใหญ่น่ากินอย่างนี้ทำอย่างไรมาชมกันเลย พี่น้องจ๋ามือนี้จะพามานึ่งหอยแมลงภู่จ้าพี่น้อง นึ่งหอยวิธีนี้ไม่ต้องใส่น้ำในหม้อเลยนะคะ ล้างแมลงภู่ให้สะอาด 3-4 น้ำ ใส่แค่ใบโหระพากับแมลงภู่ลงไปในหม้อค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วมากลับด้าน ตัวหอยใหญ่อ้วนฟู เนื้อไม่แห้งไม่เหี่ยว ลองดูนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับจริงๆ หอยเริ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเริ่มสุกทุกตัวแล้ว สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะ ตัวใหญ่บึบบับจริง น้ำหอยจะออกมาเองจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ตัวหอยยังอ้วนบึบบับอยู่เลยนะ ถ้าเราทำวิธีนี้ หอยเราจะอ้วน ใครชอบวิธีนี้เอาไปลองทำดูนะคะ หอยใหญ่ หอยไม่หดด้วยนะ ดู มันร้อน หอยใหญ่ไม่หดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คืองานดีมาก อย่าลืมเอาไปทำดูกันนะคะ